สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะสวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านด้วยนะคะในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องดวงในเดือนมิถุนายนนะคะในเดือนนี้ชาวราศีตุลนะคะดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะเลข6ยังคงโคจรนะคะอ่อนกำลังลงนะคะอยู่ในภพปัตตนินะคะได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เรียกว่าตำแหน่งประเกษตรนะคะทำให้ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีตุลนะจะคิดจะทำอะไรเนี่ยควรจะมีที่ปรึกษานะหรือมีเพื่อนรู้ใจคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาอยู่เคียงข้างนะคะยังไม่เหมาะกับการที่จะตัดสินใจอะไรเด็ดขาดมากนักนะแต่จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็คือช่วง ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่19เท่านั้นนะในด้านดีชาวราศีตุลเนี่ยจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแบบสุดขั้วเลยนะคะและชาวตุลเนี่ยกำลังคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆหรือมีโปรเจกต์มีโครงการอยู่ในหัวของคุณว่าจะทำอะไรดีในเดือนนี้นะคะแต่อย่างที่บอกก็คือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้ควรจะมีที่ปรึกษาไว้เพื่อความอุ่นใจนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วเมื่อดาวประจำตัวของท่านเนี่ยมาเจอดาวพระราหูเลข8เนี่ยเป็นคู่ลุ่มหลงนะคะทำให้ชาวราศีตุลอาจอยู่ในสภาวะที่อยากจะมีคนรู้ใจในกรณีคนโสดนะคะอาจจะรู้สึกเหงาเหงาว้าเหวเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะอยากจะมีคนเคียงข้างอยากจะมีความรักในเดือนนี้ทางด้านการเงินนะคะดาวการเงินของชาวราศีตุลนะก็คือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะเลข3เนี่ยยังโคจรอยู่ในภพอริกับดวงชะตาของท่านทำให้ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีตุลต้องเหน็ดเหนื่อยกับการหารายได้นะคะเรียกว่าต้องขยันมากเป็นพิเศษเป็น2เท่าเลยนะคะไม่เหนื่อยไม่ได้ตังค์ไม่เหนื่อยไม่ได้เงินนะเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าขยันแล้วจะได้ตังค์เพราะดาวพระอังคารคือดาวตัวแทนของความขยันความต่อสู้ความมุ่งมั่นนะคะและนอกจากนั้นแล้วชาวราศีตุลเนี่ยจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆไปได้และได้ผลตอบแทนมาเป็นเม็ดเงินด้วยนะคะในวันที่7นะคะดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรนะคะเข้าภพมรณะของชาวราศีตุลนะคะทำให้ช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยต้องพึ่งพาตัวเองดีที่สุดอย่าหวังพึ่งใครเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยจะทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองจะดีที่สุดเลยนะคะถ้ามัวแต่ไปหวังพึ่งพาคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าที่เราทำเองมากสักเท่าไหร่นะคะในวันที่15ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะเลข1จะโคจรเข้าภพสุภะนะคะดาวพระอาทิตย์เป็นตัวแทนของภพลาภะเมื่อเข้าภพสุภะนะคะแม้ว่าการเงินของชาวราศีตุลเนี่ยจะเหนื่อยยากสักเท่าไหร่จะหายากสักเท่าไหร่แต่ก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวของท่านดีแม้จะเหนื่อยยากนะคะแต่รายได้ก็ยังคงดี ยังคงเข้ามาหลังจากวันที่ 15 ไปแล้วนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยจะมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะชาวราศีตุลเนี่ยไม่เหนื่อยฟรีแน่นอนนะคะ จะมีโอกาสที่ดีไหลมาเทมาให้ชาวราศีตุลเนี่ยได้ทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบไขว่คว้าเอาไว้นะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า งานแก้ไขปัญหาให้กับบริษัท หรือเป็นตัวแทนบริษัท หรืองานที่ต้องมีการบริการหลังการขายนะคะ จะให้ผลดีมากเป็นพิเศษเลยนะ จะมีรายได้เข้ามานะ ยิ่งท่านใดเป็นเจ้าของกิจการ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องขยันมากเป็นพิเศษเลยนะคะ และคุณก็จะมีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนเลยนะ อาจารย์บอกเลยว่าเป็นเงินก้อนนะคะ และจะมีเงินเข้ามามากกว่า2ทางด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านเนี่ยขยันก็แล้วกันนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีตุลอาจจะมีเรื่องของการไปทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินไม่เราไปกู้เขาเขาก็มากู้เรามายืมเงินเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีในเรื่องของการทำไฟแนนซ์การไปดาวบ้านดาวรถก็ได้นะคะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเช่า การซื้อการให้เช่าเนี่ยจะได้รับผลดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ จะมีความราบรื่น มีความสำเร็จ ถ้าท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อจัดซื้อไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์เกี่ยวกับดอกเบี้ยงานธนาคารนะคะ หรืองานที่ต้องมีการให้เช่าเนี่ย เช่นเปิดเต็นท์รถให้เช่าทำบ้านให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้จะมีลูกค้าเข้ามา แล้วก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เงินเนี่ย เงินก้อนเข้ามาด้วยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่อาจารย์บอกเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่บางท่านก็อาจจะมีการทำสัญญานะคะ หรือการเซ็นสัญญาร่วมงานกัน แต่ในเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ขอให้คุณรอบคอบสักนิดหนึ่งในรายละเอียดของสัญญา ดูข้อได้เปรียบเสียเปรียบให้ชัดเจนไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาแต่ถ้าคุณสามารถที่จะดูชัดเจนแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยข้อกำหนดต่างๆในสัญญาเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นภายหลังด้วยนะคะ และชาวราศีตุลเนี่ยก็จะมีการได้เงินจากการประมูลนะคะ การแข่งขันด้วยนะก็ถือว่าโอกาสดีนาทีทองใครที่ทำงานที่ต้องมีการประมูลเนี่ยในช่วงเนี้ยจะมีรายได้เข้ามาเม็ดงามเลยนะคะ ในวันที่ 19 นะคะ ดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของท่านเนี่ยจะโคจรเข้าภพมรณะแล้วนะทำให้ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพของตัวท่านเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ชาวราศีตุลนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยจดเลยนะหาเวลาหาโอกาสนะคะ ในช่วงนี้หลังจากวันที่ 19 ไปแล้ว ชาวราศีตุลทุกท่านควรจะต้องแบ่งเงินไปทำบุญนะคะ หรือก่อนจะถึงวันที่ 19 ก็ได้ทำก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ แบ่งเงินไปทำบุญเสริมดวงทางด้านสุขภาพนะคะ เช่น การไปไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ ไปปล่อยปลาหน้าเขียงหรือทำบุญสังฆทานยาก็ได้ นะหรือบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือคนเจ็บป่วยสัตว์เจ็บป่วยนะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะในวันที่ 26 นี้นะคะดาวพระพุธ จากโคจรเข้าภพศุภะแล้วนะตามมาด้วยดาวการเงินของท่านคือดาวพระอังคารนั่นแหละนะจากโคจรเข้าภพปัตตนิกนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งส่งกำลังมาถึงจุดเกิดของท่านด้วยนะทำให้ช่วงนี้การเงินจะกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้งหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ได้เงินหรือมีเกณฑ์ได้ของถูกใจจากคนรักคู่ครองมีโชคมีรายได้จากการเดินทางด้วยนะคะหรือมีรายได้มาจากต่างถิ่นแดนไกลใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องบริษัทต่างชาติการนำเข้าการส่งออกหรืองานออนไลน์งานทางไกลหรือมีลูกค้าจากต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีเข้ามาจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของรายได้เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ชาวราศีตุลบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะคะดูแล้วการเงินน่ะจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นได้เงินมาแล้วควรจะแบ่งสรรปันส่วนให้ดีไอ้ส่วนที่ต้องใช้ก็ต้องแบ่งไปใช้ตามดวงดาวนะคะอาจจะมีเรื่องของการรีโนเวทปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านหรือรถจุกจุกจิกจิกนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของเราเองนะคะไม่ได้เสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะอันนี้ก็ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปนะคะถ้าเป็นเรื่องของการทำบ้านทำรถตรงนี้นะคะแต่ถ้าชาวราศีตุลนะแบ่งสรรปันส่วนอย่างที่อาจารย์บอกนะได้เงินมาเดือนนี้แบ่งสรรปันส่วนให้ดีเลยนะคะคุณจะมีเงินเหลือเก็บด้วยบางท่านอาจเอาเงินไปร่วมลงทุนกับคนรักคู่ครองหรือว่ามีโครงการมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่อาจทำร่วมกันกับคนอื่นนะคะแต่อย่างที่บอกจะทำอะไรควรจะมีที่ปรึกษาไว้นะคะแล้วอ่านรายละเอียดสัญญาให้รอบคอบตกลงให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะคะทำอะไรต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนด้วยนะคะอย่าสัญญาเพียงลมปากนะคะควรจะต้องมีลายลักษณ์อักษรให้ดีนะในเดือนนี้นะทีนี้มาดูทางด้านสุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจระบบลำคอนะคะหวัดลงคอหรือเสมหะเยอะนะคะหรือต่อมทอนซิลอักเสบนะคะระมัดระวังระบบขับถ่ายจะท้องเสียนะคะหรือแม้แต่ระบบสตรีด้วยนะคะบางท่านที่เป็นเพศหญิงนะคะต้องระมัดระวังระบบภายในร่างกายของท่านด้วยนะบางท่านอาจมีโรคเก่ากำเริบอะไรที่เคยเป็นมาจะกลับมาเป็นใหม่นะคะแต่ไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณไปทำบุญเสริมดวงแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆมันจะไม่เกิดนะคะหรือจากหนักจะเบาลงนะคะหรือแล้วแต่ดวงเดิมของท่านด้วยนะคะอาจารย์พูดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นก็เป็นแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นขอให้ชาวราศีตุลเนี่ยเมื่อฟังแล้วก็ระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีนะคะและถ้าท่านใดที่ต้องทำงานหรือว่าต้องมีการเดินทางในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับลาด้วยนะคะระมัดระวังฟืนไฟด้วยนะชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะทีนี้มาดูทางด้านของการงานกันบ้าง การงานชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการทำงานหรืออาจจะมีงานรูปแบบใหม่ๆมาให้ท่านทำด้วยนะคะท่านต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆมีเกณฑ์ผิดพลาดนะคะการเจรจาจะคลาดเคลื่อนนะคะหรือเอกสารอาจจะสูญหายได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลถ้าท่านใดที่ทำงานที่ต้องมีเอกสารเนี่ยควรจะต้องมีแฟ้มหรือจัดระเบียบเอกสารให้ดีนะคะด้านดีคือชาวราศีตุลเนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ร่วมงานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของงานมาให้ท่านทำด้วยนะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะแสดงผลงานความสามารถให้เต็มที่เลยนะแต่จะมีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะผ่านไปได้ก็ขอให้ชาวราศีตุลเนี่ยพยายามรับฟังความเห็นของคนอื่นให้มากๆนะคะดีกว่าไปขัดคอกันหลังจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ยการงานจะเริ่มดีขึ้นนะแต่จะต้องมีภาระรับผิดชอบมากขึ้นอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีโครงการโปรเจกต์ต่างๆมาให้ท่านรับผิดชอบด้วยนะคะทั้งนี้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยท่านต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะสมัครงานในเดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยนะแต่อาจารย์มองว่านั้นงานในเดือนนี้จะเป็นงานยากนะคะอาจจะต้องมีการสอบสัมภาษณ์หรือว่ามีขั้นตอนต่างๆเข้ามาจุกจุกจิกจิกให้ท่านได้ทำด้วยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้โอกาสที่จะได้งานที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงครึ่งเดือนแรกมากกว่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีทั้งเดือนเลยนะใครเป็นเจ้าของกิจการในเดือนนี้บริวารของท่านอาจจะสร้างความหนักใจให้บ้างก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยแต่มันไม่ร้ายแรงอะไรนะอาจจะมีการขัดใจขัดแย้งกันบ้างในเรื่องอารมณ์ความคิดเห็นนะคะอาจจะสั่งงานไปแล้วไม่เป็นไปตามที่เราต้องการอะไรแบบนี้นะคะทีนี้มาดูทางด้านความรักกันบ้างค่ะในด้านความรักนะคนโสด อาจารย์มองว่านะความรักของชาวราศีตุลคนโสดยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของการที่จะมีคู่ในเดือนนี้นะคะแต่ช่วงปลายเดือนเนี่ยอาจมีลุ้นนะแต่ต้องเช็คโปรไฟล์ให้ดีว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาโสดจริงหรือเปล่าระวังไปเจอคนมีเจ้าของแล้วฉะนั้นเนี่ยก็ดูโปรไฟล์เขาให้ดีค่อยๆคบค่อยๆดูใจกันไปอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะส่วนด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์มองว่านะเราระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งกันทางด้านอารมณ์นะคะจากเรื่องเล็กเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะขอให้ชาวราศีตุลนะขยันหาเงินดีกว่านะคะดีกว่าไปจับผิดหรือหาเรื่องแฟนนะคะในเดือนนี้และท่านใดที่ยังไม่มีลูกนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกด้วยนะในเดือนนี้ด้วยนะก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะนำคำพยากรณ์ของอาจารย์นะคะไปลองใช้ดูกับการดำเนินชีวิตของท่านนะคะเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่อาจารย์เตือนเนี่ยถ้าชาวราศีตุลระมัดระวังนะคะมันจะไม่เกิดอย่างแน่นอนหรือว่าถ้าเกิดเนี่ยมันก็จะเบาลงเพราะเราได้รู้ล่วงหน้าแล้วเรามีโอกาสจะแก้ตัวแล้วเรามีโอกาสที่จะ ไม่เบนไปตามดวงชะตาที่มันไปเป็นทางร้าย เราต้องตีกลับมาในทางที่ดี ส่วนเรื่องไหนที่ดีก็ขอให้ชาวราศีตุลเนี่ยตักตวงเก็บเกี่ยวไขว่คว้าให้เต็มที่นะคะ เรียกว่าท่านมีเข็มทิศนำทางดวงชะตาแล้วนะคะ ก็ขอให้ใช้เข็มทิศนี้ให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านเองด้วยนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในเดือนนี้ อย่าลืมขยันอดทนในเดือนนี้จะมีรายได้เข้ามาเหนื่อยแต่สำเร็จนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ